ดังนั้นก็มาถึงแล้วเดินตรงเข้ามาบูชาสิ่งที่จะสื่อสารไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ นะครับดังนั้นก็ยินดีต้อนรับกับพี่น้องหลายท่านแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ ใช้บริการห้องน้ำจุดที่3ก็อยู่ทางด้านขวาของพญาเต่างอยทางด้านทิศใต้นะครับพี่น้องมองไป ก็สามารถมาบริจาคได้
มาสถิตเสถียรยังวัตถุมงคลที่เกิดความศักดิ์สิทธิ์ฝังด้วยอิทธิบารมีพ่อปู่พญาเต่างอยปากสิทธิ์
ไม่ธรรมดา เอาเต็มที่เต็มที่ยิ้มด้วยยิ้มด้วยผู้นี้โชคดีนะครับ เราถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยโชคดีจังเลยวันนี้ มีนักข่าวมาพอดีโอ้ คนเรามันถึงจอขอหากันพี่น้องเฮาเนาะ บุญบารมีของพญาเต่างอย นะครับได้ไปสวด
วันนี้ก็ได้มาบนบานกับพ่อพญาเต่างอยไว้นะคะ เป็นคนเต่างอยโดยพื้นฐานค่ะ ก็ขอในเรื่องของการงานค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่ได้ขอท่านไว้นะคะ วันนี้ก็เลยมาทำการ แก้บนที่ได้บวงสรวงท่านไว้ก็คือจะถวายเป็นโรงทานค่ะ แล้วก็จะทำในเรื่องของบริจาคเพื่อที่จะร่วมสร้างสะพานบุญที่เขากำลังจะสร้างกันที่อำเภอเต่างอยค่ะ แล้วก็จะรำถวายค่ะ
มีโอกาสนะครับวันนี้ก็มานะครับหลายท่านหลายคนเมื่อวานก็มีสายบุญจากที่มาถึงแล้วก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตามศรัทธาครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเต่างอยด้วย นะครับว่าขณะนี้พี่น้องเต่างอย แลกเงินเหรียญเพื่อไปหย่อนบาทสวรรค์ที่รอยพระพุทธบาทก็สามารถมาแลกได้นะครับ ดังนั้นพี่น้องก็ถ่ายรูปเอาด้วย ท่านก็มาแก้บนทุกคนก็รอนะครับแต่ต้อนรับพี่น้องสายบุญสายศรัทธา ทุกจังหวัดทุกภาคทุกประเทศ
ธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังบารมีเทียนให้ มีไฟมันดับ เสิร์ฟลงข้างล่าง ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาผู้มีฤทธิ์มีมนต์สายบุญสายศรัทธามาน้อมกราบอาราธนาบูชาวัตถุมงคลรูปปั้นรูปเหมือนรูปหล่อพ่อปู่พญาเต่างอย เพื่อน้อม
เทียนอยู่ทางนี้ครับ
เก็บไว้หมดแล้วครับ ขอค่าทำนา
อ๋อค่ะ
ขอค่าทำนากับเพื่อน
อ๋อ
เพิ่นดึงให้น่ะ กัด88กับ55
แม่มั่งนะลูกเดี๋ยวแม่ไปหาซื้อร้านอื่นก็ได้ขอบคุณนะ
ครับงวดเมื่อกี้นี่22ได้30,000กว่าบาท
โอ้สาธุขอให้แม่มั่งนะ
ครับ
แม่มาไกล
พอได้ค่ากับข้าวให้หมากับแมวครับ
โอเคค่ะ
น่ากัดแล้ว
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
22แล้วก็ได้เลขหน้า3ตัวด้วย แล้วก็22ได้13ใบ แล้วก็เลขหน้า3ตัวอีก4ใบ ครับ พอดีได้ค่าทำนา งวดนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าเป้าหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ล่ะ ถ้าเข้าเป้าเนี่ยก็ เดี๋ยวได้กินปลาทูอีก
เหมียวจะเหมียวชื่ออะไรครับ
แต่แม่ ครับ